เห็นปลาตัวปากกาตัวเดียว
วิ่งออกได้อยู่ประมาณสิบกว่าเมตรแล้ว
เอาละครับหมายซุ้มก้ามปูกินทีเดียวสองตัวนะครับสองคันเลย ดูนะครับว่าคันไหนจะเข้าก่อน
อุ้ยตักไม่ตักไม่ได้ครับที่ที่ตัก เรียบร้อย ล้นสวิงเลยนะครับนะครับกับบิ๊กหวายน่าจะไซส์ เจ็ดแปด โลนะครับ กับปลายี่สิบ
นี่นะครับนานาปลาคู่นะครับปลาคู่
ครับนะก็จะมีสิบหวังนะครับ ทีมงานข้าวจี่ฟิชชิ่งนะครับผม ดูนะครับเข้าตั้งแต่เมื่อวานเช้านะครับ
ก็สวัสดีนะนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มก้ามปูริมอ่างอ่างดอกกายนะครับระยอง วันนี้เราจะมากางเต็นท์ตกปลาที่นี่นะครับ ที่หมายท่าเรือนะครับ สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับนะนะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตอนนี้น้ำลดลงเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลอยเรือไปตีเบ็ดนะครับ หมายนี้ปลากินไกลมาก ต้องใช้เรือไปปล่อยเหยื่อ อันนี้ไม่ใช่ปลาลากนะครับ เป็นเรือนะครับลาก ตอนนี้กำลังเอา เหยื่อลงไปปล่อยนะครับนะนะ โดยใช้เรือลากไป ผมตักโคตรปากกาตัวเดียวทั้ง ตัวกลาง ไปแล้วไปแล้วแล้ว มองกล้องมา
มาตาดีเถอะ มาอีกแล้วครับ
รถเล่นหนึ่ง
วิ่งออกได้อยู่ประมาณสิบกว่าเมตรแล้ว เล่น รถถังไซเวทอะไรครับ เวียดยัง
พิเศษครับประมาณเบอร์ เบอร์สองเข้าจิโน่เบอร์สอง
อืม คิดว่าน่าเอาอยู่
ประมาณประมาณเบอร์แปด
อืม
เย็นสิบแปดปอนด์ผมก็ว่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับนะนะว่าจะเข้าสวิงไหม
เล่นรถถังอ่างดอกกรายครับ ดูจะได้รถถังหรือรถจิ๊บ แต่ดูเนี่ยน่าจะเป็นรถถัง
รถซาเล้ง เป็นรถซาเล้งครับ อันนี้ก็กินนี่
คันไหน
นี่นี่กลาง
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวนะเองเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเองนะ
นี่วะ
สายเอ็นมานี่แล้วนี่ มันพันใช่หรือ
กิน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 ครับ
ไม่น่าจะพันไม่รู้ วัดเบาๆก็ได้ ได้ได้ได้
เอาละครับหมายซุ้มก้ามปูกินทีเดียวสองตัวนะครับสองคันเลย ดูนะครับว่าคันไหนจะเข้าก่อน ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร เอาพี่เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนนี่ไง
เออไป ไม่ตัก
นี่นะครับความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วครับ
ตัวไม่ใหญ่
นี่นะครับ เอา
นี่น่าจะ มีไซส์ครับนะนะตัวนี้ เอาวางก่อน
ไปเอาไปเอาตัวนู้นก่อนครับไปเอาตัวนู้นก่อน
อีกตัวหนึ่งครับวุ่นวายแล้ว
ไปเอาตัวนู้นก่อน
โอ้กินเวลานี่เนาะ
โดยซีเนียร์หลุยนะครับ
ใหญ่จัดระวังหลุดนะ
น่าจะได้เหนื่อยแล้วล่ะ
อุ้ยตักไม่ตักไม่ได้ครับที่ที่ตัก เรียบร้อย ล้นสวิงเลยนะครับ
ไอ้บึกครับไอ้บึก
บึกแล้ว
บิ๊กบิ๊กหวายนะครับเป็นบิ๊กหวาย เดี๋ยวมาลุ้นอีกคันนะครับเมื่อกี้กดค้างเลยนะครับ
เอาไปเรียงมานู่นเลยครับ
สองตัวรวดนะครับน่าจะตัวนี้น่าจะห้าห้าหกเนาะ
เลยครับเลย
เลยนะ
ครับเลย
สุดยอดเลยนะครับ ครับนะนะก็เอาขึ้นจนได้นะครับกับบิ๊กหวายน่าจะไซส์ เจ็ดแปด โลนะครับ กับปลายี่สกไซส์หกโลนะครับ ที่ซุ้มก้ามปูริมอ่างดอกกายนะครับจังหวัดระยองที่นะครับ สวยงามครับ มาอีกแล้วนะครับนะนะเหลือคันเดียว คันเดียวก็กินนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าซีเนียร์ลุยจะเอาขึ้นไหม เดี๋ยวขอตั้งกล้องถ่ายนะครับตรงนี้ ดอกเขียวมันหัก พอดแล้วป่ะ มาถึงแล้วนะครับนะนะ ตัวอะไร
อุ้ยปลาจีนปลาจีนปลาจีนไง อุ้ยรุดรุด
อุ้ยเห็นแต่หาง
ปลาจีนไงวะ
โอ้ ยยังวะ น่าจะตั้งกล้อง เมื่อกี้มันต้องเด่นค่อยๆอย่าไปเด่นแห้ง
บัวมันย่านมังหันเนี่ย
ว้า
ว่าเป็นสวาย
หลุดนะครับ
ปลาจีนใหญ่
มหาโจรทำหลุด เซ็งเลย ไม่พอเล่าวะ
ตัวง่ายหนึ่งปลาจีนเป็นสามสี่โลนุ
ถึงถึง เห็นแต่หางครับ
อืม
โอเค
เหยื่อขุนพาน มีติดบ้านไว้ไม่มีผิดหวัง สำหรับคนออกหากิน
กล่องเอียงกล่องเอียง มันขั้นมันตีตาดิของปะ
นะเหยื่อไปเรื่อย ปลากินหรือของ
ของเดี๋ยวย้อนดู
อืมเดี๋ยวเอาปลาก่อน
มันย้อนมันของ โรงเรียนได้เดี๋ยวยังเพื่อน พวกคุบนาหรอครับ เอาเบรกเขาแน่นอน พอแล้ว แน่นอยู่
โอ้ป่า
สองคันเรียงอีกแล้วครับนะนะ
เร็ว
เกี่ยวกับแม่เขาถึงว่า
Okay.
นี่ครับนะนะจัดโหดๆเลยนะครับ ซุ้มก้ามปูนะครับกับเหยื่อตกปลาขุนพานนะครับ
สองกันสอง
มีติดถังไว้ไม่ผิดหวังนะครับ
ติดบ้านไม่ไม่ไม่หยด
โอเคครับ
แล้วดินดินเป็นดินแบบนี้ด้วยเนี่ยตักตักแทบไม่ลงเลย ดินทรายครับไม่ใช่ดินขี้เลน เพราะถนนมันจะเป็นดินแข็งอยู่แล้ว เร็ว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 
โอ้โหแล้วแล้วแล้ว อู้นางเบิ่งวังหันเนี่ยครับ กินเหยื่อไหม เออ เอาอีกแล้วครับขุนพันฟิชซิ่ง เหยื่อใบ
เอียงเอียง
มาแม่มาได้น้ำกันเนี่ย
ที่นี่ไม่มีปลาขาวครับ
บอกข้างขึ้นได้ตอนแรกเนี่ยได้มาหกเจ็ดตัวเลยเนี่ย นี่
ห่างขึ้นบ่
ข้างขึ้นข้างขึ้นนี่
ห่วย อู้เอ๊ะ กำลังโอ้ปวดหลังอยากไปอยู่อ่ะมัน
บ่หมองนอนหมองยังมีพัดลมมีไฟฟ้าครบเบิดเลยแต่ว่าเปิดแอร์บ่ได้ นี่เดี๋ยวของแล้วกันนางยี่
ไปไปไปทางไหนนี่ไปไกลบ่
โอ้ยปลานินไง โอ้ยปลานิน
นินครับไซโล
โอ้นปลานิน
นินครับปนิน น่าจะโลครึ่งครับ
ไว้สูสีกับสองแล้วปลานิน
โลหกโลเจ็ดครับ เกือบสองโลครับปนินตัวนี้
เกือบสอง
นี่ครับนะนะปนินก็มากินนะครับกลางวัน ไซส์ใหญ่เลยนะครับน่าจะเกือบสองนะครับตัวนี้
หาไปตามหากับปลารส แต่ว่า
สุดยอดเลยนะครับ
เอาสวิงสั่นปลารสได้เป็นโลอยู่ก่อนไปเบิ่ง
ตอนนี้เราไปรับคุณแม่นะครับ คุณแม่
โต๊ะก็โต๊ะปลาบ่
นิดหน่อย มาแล้วนะครับ
มันมันหนักก่อนเหยื่อ
สายสองครับสองนิ้ว โอ้ ครับหน้าหนาก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับที่ซุ้มก้ามปูนะครับอ่างดอกกาย กลางคืนเราก็ตีเบ็ด พอได้เฝ้านะครับได้ลุ้นกลางคืนกันว่าจะมีตัวไหม ตอนนี้เราก็ กำลัง ย่างหมูกันนะครับ แล้วก็เฝ้าเบ็ดไปด้วยนะครับกับคุณแม่นะครับ เลิกงานมายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ กินหมูย่างแล้วกับ ขนมนมเนยสบายมากครับ ไฟฟ้าเต็มแต่เต็นท์เรายังไม่ได้กางนะครับ เดี๋ยวดึกๆค่อยจะกาง แล้วก็เฝ้าเบ็ดไปด้วยนะครับนะนะ ชิวๆเลยนะครับ มาลุ้นกันคืนนี้ครับว่าจะมีตัวไหม
คนพอไหมเนาะ
มาแล้วครับนะนะไม่รู้ปลาอะไร ออกอย่างเดียวครับ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ น่าจะวิ่งออกประมาณ สิบยี่สิบเมตรครับเมื่อกี้ เอ็นเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ มาลุ้นกันนะครับนะนะว่าจะเข้าสวิงไหม กลางคืนนะครับประมาณ สองทุ่มทุ่มครึ่ง ตีเบ็ดไว้เมื่อตอนค่ำ
อืมหนักตึงเลย อืม
ไม่มาเลยครับนะนะ เบ็ดตัวไม่ใหญ่นะครับประมาณที่นูเบอร์สอง ประมาณพี่ทุกคน
โอ้ย โอ้ยหกโลอย่างนี้แหละ
ว้าวสิบครับนะนะ ยี่สก
โอ้ท้องใหญ่แฮง
น่าจะสิบครับนะนะตัวนี้
เอาผมออกกล่องเนี่ยครับ
อะไรครับ
สูสีแหละครับ
แต่เก้าเนี่ยไม่อยู่
อุ้ย
นี่ครับนะนะน่าจะมีสิบบวกนะครับ ใหญ่มาก
ท้องใหญ่
หนักตึงเลยนะครับ กินกลางคืนนะครับใสยักษ์ๆอย่างนี้ สวยงาม
ขาดตะโค โอ้ขาดตะโควิ่งเอาคือขาดได้ ขาด ไปยังนี่ ขาดขาดยกชุดเลยตัวนี้
ติดติดหินติดหน้าผา
คอเราเนี่ย
ก็หน้าผามั่งมันเป็นเพราะว่าบางหมองมันเป็นหน้าผาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว ขาดทำเลย
ไปเอากล่องมา
นี่แล้ว
หรือถ่ายอยู่บ่
ฮะ
กล้องหรือถ่ายบ่
ถ่ายอยู่
บางโตบ่บ้าด้วย
พอดีเห็น บ่แวดยี่ไสล่ะ
ครับพันครับว่าค่อยลุยสอดไต่แล้วนี่
ใต้บ่
เฮ้ยสอ
ที่ว่าค่อยลุยอยู่ไต่แล้ว
แก้ดิแก้แก้ก่อน
เอาเอาเอา ไปละไปละ
no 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 no
มันพันหลายกว่าเก่ามันบ่แม่นดอก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แต่ว่าคันไหน
มือถ่ายมายืนนี่
ตัวนี้เอาคืนดีกว่าเนี่ย โอ้ยบ่ติดเนี่ยบ่เครื่องเล่นเลย
เดี๋ยวเสียบปลาโค
อ่ะมันลอยแล้วมันลอยแล้ว
โดดยังกระดกกระเดี่ย
ไหวขึ้นลึกแถบาด
กระโหมดึงวันนี้
มันไปหาไอ้ลุยเหรอ คนเราวิ่งเนื้อมันเลยล่ะ ตามสามรอบเลยครับ
ยี่โศก
ยี่สก
อีส้มจริงเลย
ยี่สกก็จริง
แต่หน้าสั้นหน้าสั้นๆยี่โศก
ไซส์นี้ไม่ต่ำกว่าแปดโลครับ
อุ๊ยเกือบตัวซ้ำมังนึงหันเลย
สิบนะครับ
ซ้ำตัวมังนึงหันเลย
แกจะได้มากเกินไปแล้วนะเนี่ย
เท่า เท่ากันกับตัวตะกี้เลย
น้องซ้ำกันบ่ปลาเหมือนกันเลย
เออ
เลี้ยงมาตั้งปีเนี่ยปลาเนี่ย
ตัวที่สอง
กี่หาตั้งแต่หัวค่ำเนี่ย
รอบรอบกลางคืนได้เพิ่งได้ตัวที่สอง
เนี่ย
ครับ
อันนี้โอเคไหม
นี่ครับนะนะไซส์ปลาตัวที่สองในรอบกลางคืนนะครับ ที่ซุ้มก้ามปูนะครับ
วุ่นวายเรคคอร์ด
มาจะ เกือบเกือบเกือบสิบนะครับน่าจะแปดเก้าโลได้
คู่มัน
สวยเลยนะครับ
คู่มัน
โอเคครับนะนะลุ้นกันต่อไป
เออไปแล้ว
อัน ปลากินลีเลยคันเนี่ยเออเพราะมันดึงมันดึงไม่แล้วที่นี่แต่ไอ้ไอ้ลุยให้ผมดูนะแรกว่าแต่เจ้าดึง
ถอยถอยอย่าบังเล่น อย่าบังกล้อง
พานเสีย เอออย่าฟังก่อน พากันไอ้กะไอ้
ขั้นนี่เลย
ใกล้ลุยอยู่ ว่าแต่เจ้าดึงไว้
โอ้ ว่าหนาของเนาะว่าฟ้าเรียนไปถึงเด้อ ปลาปลากินโอ้
อันนี้ลุย คือบ่มีแห้งปลาตัวนี้ ยังลุยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
โหมันเป็นยกหลอกกู บ่ใหญ่ โอ้ยมาเปิดเปิด
สามหางครับ แยกไม่หมดพอนิดเลย
เนี่ยตัวเนี้ยใหญ่
มาแล้วครับด้านหน้า ในค่ำคืนนี้อุ้ยอุ้ย
ถึงชั่วโมง
ตรงนี้น่าจะมีสิบ
ที่นี่นายซิปอยู่
คุณมีทองไงฮะ
ว่าหางไม่ใช่ไปหลอกไปดู
ดูปลากับแมวนะครับแมวจะมากินปลา แมวตกใจปลานะครับ นี่นะครับตัวที่สามของค่ำคืนนะครับ น่าจะไซส์สิบได้นะครับกลางคืน ประมาณห้าทุ่มครับตอนนี้
มูมาเลย
มาแล้วโอ้
มูมาเลยขนาดนี้ ตามมาติดๆครับอีกหนึ่งตัวครับ ไม่รู้เป็นปลาตะเพียนหรือปลาขาวครับ
ปลาจีนกินจังสิปลานิ่นใหญ่วะ
ปลาจีน
เออ
เอ้ามันคือหมุนมาง่ายจัง
ปลาจีนจังสิล่ะ
โอ้ยใส่จะเป็นปลาตะเพียนแล้วล่ะ งัดได้ดิงัดได้ดิ
หวานต้องเล็ดหวาน
แล้วปลามันกินอยู่ลึกๆปลากินลึกๆมันตื้นปลา
พาเมียไปอาบน้ำบ่
ครับ มันตื้นมันขึ้นมาอยู่แต่ว่าหลุด
โอ้หลุด โอ้ขนาดที่ก็คอยเองเนี่ย
มาหอดใส่ได้ไอ้เนี่ย โอ้แลนออกข้างเลยวะ
แต่มันขาดมันแข็งมันบอกเหนียว
ปลาจีนแท้ๆเลยตัวนี้
ลุ้นกันนะครับว่าปลาอะไรนะนะ
อู้
สุกละ
อันนั้นบ่แม่นปลาจีนน่ะที่เป็นพวกตาดพวกแพร่ไปแล้วนะ
เป็นคันเบ็ดนะครับ
นี่ยี่สุกละ เด้งตึงเลย
อืม อีโซกว่าปลา
อืมเข้าปากมันพอดีเลย จังหวัดวัดเวทเข้ามาปากมันพอดีเลย โอ้ โอ้
เห็นมาในกล่อง
เห็นครับ
กินบุรีครับ
โอ้ปลาจีนจริงๆเหรอโอ้ปลาจีน ปลาจีนไซส์สามโล
โอ้ยบูอยู่แล้วสามเนี่ย ตึงหัวกับเป็นโล
มาดูกันนะครับ นี่ดูกันจะๆเลยนะครับ
ไปกลางคืนครับปลาจีน ใหญ่ๆเลยนะครับ น่าจะสามอัพครับตัวนี้
สามคืนนี้แล้วละ
ไป
ตัวมันรุดที่แรกที่ว่าแม่นนี่หรอก โอเคไปเลย
เอาไปออกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาอีกแล้วนะครับนานามาลุ้นกัน
โอ้รักเลยหรือ
จะเข้าสวิงไหม
พี่เทียมันอยู่อยู่เด้
ปลาแล่นยอด
อยู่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 
ปลาปลาแล่นยอด
อยู่ ระวังมันวิ่ง
จะจะจะเวิ่งหลอกจะเย็บพิษถือกันไหนเด้อ
ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วนะครับ ก็ยังเข้ามากินอยู่ หลุดไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไม่ได้กิน
อะไรวะ
<laughs> นี่
ผมบัตรมาเป็นบ่วะ
นี่นะขอยว่าปลาจีนมันเป็นไงตัว
เดี๋ยว หลุดนะครับตัวเบ็ดอยู่ครบ
เห็ดโฟมหาย
โอเค
โอ้
ถือว่าหลุดแล้ว
มันขอยว่ามันอยากค่ายนะมันยุบยุบยุบอยู่เจ้าบ่ว่าที่แรกมันบวนเม็ด
นี่ครับ ไอ้ลุยซี
เออ
ขาโคหนึ่ง
โอ้ ยังวะ
โอเค
มันคือรุดฮะ
ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ที่ซุ้มก้ามปูอ่างดอกกายนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูทางขวานะครับ ตอนนี้น้ำลดอาจจะชันๆหน่อยนะครับ ตกปลาได้ตลอดแนวนะครับนะนะ ปลาที่นี่เยอะมากนะครับ ขึ้นอย่างกับปลาบ่อเลยนะครับ ดูมันขึ้นครับดูมันขึ้น ขึ้นทั่วเลยนะครับนั่นนะ ขึ้นเต็มหมดเลยนะครับนั่นนะไม่รู้ปลาอะไร ใครมีฝีมือก็มาตกเอานะครับ แต่น้ำที่นี่ลึกลึกมากครับ หกเจ็ดเมตร ทุ่นลอยน่าจะกินดีช่วงกลางคืน อาหารเครื่องดื่มที่นี่ก็มีขายนะครับ จะเป็น ก็จะประมาณนี้นะครับนะนะ สินค้าจะอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเขาเอามาส่ง ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ข้างในนะครับ นี่ด้วยกันอยู่ ห้าห้องนะครับ นะนะท่านใดที่จะมากางเต็นท์นะครับก็มากางได้นะครับตลอดแนวเลยนะครับ จะกางตรงไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้น้ำลดลงมากนะครับ ต้องลงไปกลางข้างๆน้ำ หมายที่เราหมายที่เราตกเป็นหมายท่าเรือนะครับนะนะ อุ้ยเอาแล้วเหรอ ปลากินแล้ว กำลังจะรีวิวหมายนะ ปลาเอาแล้ว
บ่แม่นเด้ปลากินได้บ่ขั้นใดขั้นหนึ่งอะนะ
งานพันกันนะจนที่ปล่อยพี่
กินลอกเบสนะครับ
พันกันเบิดเลย แมวเอ้ย ปล่อยตัวนี้แหละ
สามบ่โอ้
โอ้พี่หายพูด
มาลุ้นกันครับจะเข้าสวิงไหม
พอเลยบ่
ตอนนี้เกิด ปัญหาสายเอ็นพัน <laughs> สี่คันนะครับ ปล่อยเหยื่อไม่ดี เรียบร้อย เอาขึ้น
ตกใจไหมว่าเป็นปลาออกคนกระตั้ง
เอาขึ้นจนได้นะครับตัวเมื่อกี้นะนะ เบ็ดพันกัน ลอยขึ้นมาจากน้ำเองนะครับไปตักเอา ก็มาลุ้นมาลองกันนะครับที่หมาย ซุ้มก้ามปูนะครับหมายท่าเรือ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับนะนะ มากางเต็นท์ตกปลากันนะครับ ครับนะนะก็เป็นเวลาแปดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราถอยทับแล้วนะครับปลา ตัวแรกตัวสุดท้ายนะครับก็มากิน เป็นอย่างนี้เลยนะครับที่เราได้ นี่ครับ ได้กินผัดหมี่ครับสี่ห้าคันรวด เลยต้องเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับตัดสายเลยเดี๋ยวมาดูปลารวมของเรานะครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับกลางคืนก็กินนะครับกินทั้งกลางวันกลางคืน
เช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบ ครับผม ทีมงานข้าวจี่ฟิชชิ่งนะครับผม ดูนะครับเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานเช้านะครับนี่ครับอีกหนึ่งคืน ดูผลงานกันหมายท่าเรือนะครับซุ้มก้ามปู ครับ ขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆหน่อย อ่าเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลยนะครับ เรามานับสมาชิกกันนะครับ ดูดูไซส์นะครับดูไซส์ไม่ธรรมดานะครับไซส์แปดไซส์เก้าทั้งนั้นครับ
ขาดได้เนี่ยขาดปะขาด
กระถังแตกทีเดียว นะครับ หมายท่าเรือซุ้มก้ามปูนะครับผม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น <laughs> บอกขึ้น
อีกคนอีกคนหนึ่งมาช่วยแล้ว หนูวางกล้องมาช่วยแล้วกัน
วางกล้องก็ได้โอเคแล้ว เอาเคลียร์เคลียร์ไปนะ มามาสู้คนนะ
นี่ครับนี่ครับหมายหมายหมายแบกหมายหามของแท้ครับ หมายหาบหมายหาบนะหมายหาบของแท้นะครับ ดูนะครับ
ครับนานาไซปลา สตาร์ทอยู่ที่หกโลถึงสิบโลนะครับปลา ไซยักษ์ยักษ์นะครับหลุดไปสี่ห้าตัวนะครับ
หนูเอาเอา เอาตัวใหญ่มาอุ้มหน่อย
แล้วก็ปลานิลตัวใหญ่นะครับประมาณโลครึ่งนะครับ ตัวหนึ่ง ก็ฝากเหยื่อตกปลาขุนพานไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนานา
เออทายว่าหันก็บ่ถือ
เหยื่อหนึ่งถุงหนึ่งโลนะครับผสมลำอีกหนึ่งโลกากมะพร้าวสองกำมือ
ทายครับคน
ได้เยอะอย่างนี้แน่นอนนะครับนะนะ สำหรับวันนี้ต้องลานานาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ